สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่ง การเปิดคาง เปิดเวทีของ รถแห่นะครับ เอาเปิดสตาร์ทครับ ระบายความร้อนวันนี้จอดเลนนะครับ จอดเลนอยู่บ้านหน้ากลางอำเภอสูงเนิน จังหวัด นครราชสีมา มัดล็อกไว้ซื่อๆนะครับแล้วจะเปิดทาง กดสลักออกแล้วครับ อ๋อเดี๋ยวนี้ว่าท่านจะกดอยู่
ลืมข้าวอันนั้น
เฮ้ยเอางัดขึ้นแล้ว
ถ้าเป็นของกันคุณยายแล้วไม่ได้ของกัน
ออกออกเด้อออกเด้อ เอิ้นต้องมาไปสามารถไปท่ายข้างล่าง ไปท่ายข้างล่างเขาจะเปิดเวทีทับออกไป เป็นเป็นมาอีกคนหนึ่ง
ที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เกินไปเนาะค่ะก็ขอโทษหลายๆขอโทษท่านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะค่ะมื้อนี้เขาเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่เขาห้ามเฮ็ดอีหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะมื้อนี้
ขึ้นไปให้คนหนึ่ง ขึ้นไปเพิ่มคนหนึ่ง
เขาให้เป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนาะค่ะห้ามล้างจานห้ามเก็บของห้ามกวาดบ้านมาเนี่ยที่สำเพิ่นไว้เฮ็ดอีหยังให้เป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอย่างเดียวกัน คุณแม่ขอบคุณนะคะคุณแม่ นี่ยังมาหากันเด้อคุณแม่เด้อมาเอิ้นใส่กันเด้อมา
ได้เรียนงานแรก
เอิ้นใส่กัน
นะครับปีนี้ได้ได้เรียนงานแรกบ่
ให้เป็นดอกกันนี่มีแฮงเด้
ที่จะโควิดมานะ
อให้เป็นดอก
แม่นครับตั้งแต่โควิดมางานงานแรกครับ
ยังแต่ยังแต่เนี่ยประธานนี่แหละยังประธานเป็นดอกกับผู้ใด
น้องต่อไปเด้อ
ติดมันก็เลย
ครับ บ่ติดหรอครับ
แม่ว่าลูกไผ่ลูกไผ่ เออลูกไผ่เขาก็เป็นแต่งามๆเด้ลูกเคยก็เป็นแต่รอๆลูกไผ่นี่ก็งามเนี่ย
เอาเห็นอย่างเฮีย
โอ้ยจับกระลาด ไอ้พวกเมาซอยแนวนี่ก็ไม่เท่าเนี่ยเนี่ยเออขอบคุณหลายๆนะคุณแม่เด้อ พี่กรกะลี่ค่ะ แหม อยู่มันคนยืนมันนอน
เอาโอเคโอเค
ขอบคุณนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาที่นี่ที่มาอีกตอนคุณเด้อค่ะคุณแม่ทั้งไปดอง โกนผมหลานเนาะค่ะโกนผมไฟหลาน คุณยายจอยแล้วเสี่ยวเคียงแม่มางานโกนไฟหลานอีกผมไฟหลานเนี่ยคุณยายจอยแล้วเสี่ยวมาอีก เออที่มางานโกนผมหลาน โกนผมไฟหลาน ลูกน้องเน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณแม่ซอยจังหน่อยเนี่ยคุณพ่อซอยแม่
สองเนาะมีสองท่านเนาะแม่นบอกเราจะได้กี่ กายลงนอนกอดหมอนเคียงลาง คิดถึงแต่หน้านวลนาง อ่านวางหัวใจอาวรณ์นี่บ่ครับเป็นหมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยหอม บัดนี้ไม่มีอาวรณ์เขาจรนี้จากจากไป นี่บอกครับพี่น้อง เอ่อทางเจ้าสาวทางเจ้าบ่าวมาผูกเอาเจ้าสาวมีบ่ ทางเจ้าสาวมาผูกเอาเจ้าบ่าวมีบ่ ตกหล่นรับตลอดนะครับเด้อเออถ้ามีก็มาต้อนรับครับทัวบ่อันนะครับเด้อเอาถ้าบ่มีบัดนี้เจ้าขึ้นห้องขึ้นหอแล้วเด้อ เออให้แม่พ่อพาไปได้บาดนี้ นะครับเออแม่พ่อเตรียมเทียนเตรียมอ่าดอกไม้มาจูงเอาอ่าจูงเอาลูกเคยหลานเคยขึ้นห้องนะครับเด้อเออบ่มีแม่นบ่บาดนี้อ่าเรียบร้อยเนาะอ่าวิดีโอออกถ่ายออกวิดีโอออกเรียบร้อยนั่นครับเอ่อถ่ายออกหนังเบื้องแรกนี่ไปเปิดเบิ่งเด้อช่องยี่สิบแปดช่องยี่สิบสี่ช่องสามที่ห้องใดก็เปิดเอา <laughs> เอาแม่พ่อมานี่บาดนี้มามาเอาลูกขึ้นไปห้องไปหอนะครับนี่ปัจจัยนี่จะค่อยเอาไปที่หลังเอาลูกเอาขึ้นไปก้อนเอาลูกเคยลานเคยไปเอาช่างภาพมามามาจากไหนมาช่างภาพเอาไว้เด้ออดีตปัจจุบันอนาคตปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้นะครับต่อไปอนาคตเขาโมโหแล้วจะไปได้จากเมื่อ นะครับเอออดีตที่ผ่านมาตัวใดรู้เขาแก้ไขเออตัวใดบ่รู้เขาก็จะค่อยว่ากันนะครับตัวใดดีเอาศึกษาไว้ตัวใดรู้ไปไม่ต้องเอาเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เวลานี้เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีโอ้ที่ได้เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีเนี่ยนี่ครับเออที่เอาขึ้น ไปห้องเจ้าสาวนี่นะครับโอ้เอาเจ้าสาวเจ้าบ่าวขึ้นห้องเลยน่าตกใจเด้ เออไปขึ้นห้องนะครับก็บ้านเคยอยู่เคยนอนเคยอยู่น้ำกันก็เคยอยู่ไปอยู่น้ำกันนี่โอ้ยตกใจเดี๋ยวบ้านแม่นบ้านโตน้อยเจ้าบ่าวอ่ะมาเห็นบ้านเจ้าสาวอยู่น้ำเพื่อนนะเออมาอยู่น้ำเพื่อนนี่บริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาบอกว่าสั้นแล้วเออคำว่าเพิ่นเพิ่นบอกแล้วเนี่ยว่าอยู่น้ำเพื่อนนี่บริสุทธิ์ใจเออน้ำเทียนสามน้ำสี่อ่ะเออให้สดเออใสโปร่งใสเออรักพี่ฮักน้องฮักพ่อฮักแม่ฮักสุขผู้สุขคนผู้ละนะครับเออต้องตั้งใจเป็นบ่าวก็เป็นคนมาคนเดียวเป็นเจ้าบ่าวคนเดียวขนาดพอแห้งแล้วสั่นไม่ดวงใจสองดวงมาสู้กันนักว่าก็ต้องทำใจให้ใหญ่ๆสั่นเออว่าเอออย่างที่สามน้ำใสสะอาด เออคนละข้างเนาะเออไม่ไงเอาคนละข้างนะเนาะ โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปขึ้นบนนอนเลยเตะกล้องสิบแตกสิบ่บาทนี่ เอาคนละข้างนี่ค่อยค่อยเอาเด้อเขาเจียบไปไว้บ้านไปไปในบ้านเบิ่งมาโอ้ยดีเด้อ เอามาครับมาครับมามีเวลาเท่านี้นะครับตรงนี้ถ้าออกไปแล้วก็ไปเรื่อยๆเด้อผมเป็นมันย้อนมาคืนมาไม่ได้คืนมาไม่ได้เด้อครับบาทนี้ย้อนแบบนี้มาถ่ายรูปเอาไว้มาถ่ายรูปเอาไว้ครับย้อนบ่ได้เด้อจะบอกให้เออเดี๋ยวก็จะว่าย้อนแล้วบาทนี้มาใส่แม่น้องมาเหี่ยนไก่มาใส่แม่มาพี่ในบาบาทนี้มาถ่ายรูปกับแม่น้องเอ้ยมาใส่แม่พิธีกรมาถ่ายเราเอา เออเออคนเราฝั่งไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนของตา โอ้ยมันเป็นอย่างร้องยุ่งกันโดนละอ้อยต้อยอ้อยต้อยข้าวเหนียว นี่ต้องไปร้องเพลงเลย เอ้าไปว่าแต่ละเพลง เป็นตายลงนอนกอดหมอนเคียงล่าง คิดถึงแต่หน้า มา ที่ปากว่าหัวใจอาว
อันนี้เขาเปิดเวทีแล้วแล้วนะครับ
รณ์ เป็นหมอนใบเก่า
นี่นะครับเขาเปิด
ที่เจ้านั้นเคยนอน
เหลือแต่สิจัด
บัดนี้ไม่มีน้ำมองเอาจวนนี้
เครื่องดนตรีนะครับพี่น้อง